มาค่ะ ใครที่มีพลังงานนี้อยู่นะคะ ใครที่กำลังประหยัดมัธยัสถ์อดออมคือ บริหารจัดการด้านการเงินอยู่นะคะ แล้วก็ทำงานหนักมากนะคะทำงานหนักมากแบกรับภาระมากมายก่ายกองเลย และมีความหวังอยากจะตั้งตัวได้นะคะทำงานหนักทุกอย่างเพราะว่าตัวเองมีภาระมากมาย แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีความหวังที่จะตั้งตัวได้สักทีนะคะ ใครที่มีพลังงานนี้อยู่นะคะกำลังบริหารจัดการเรื่องการเงินนะคะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรมินิเมตหรือ อยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอ่ะถ้าคุณมีพลังงานนี้อยู่หยุดดูคลิปนี้นะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ในคลิปนี้นะ คุณจะได้รับเขาเรียกว่าอะไร โอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งตัวได้ไหมนะคะ หรือจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกับเขาได้ไหม หลังจากที่คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการบริหารจัดการเงินมาแล้ว ผิดพลาดเรื่องการเงินเรื่องใดก็โอเค ตอนนี้ฉันเรียนรู้แล้ว แล้วก็กำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะทำงานหลายสิ่งหลายอย่าง หรือเขาเรียกว่าอะไร มองหาลู่ทางโอกาสหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อจะทำให้ตัวเองสามารถ ลืมตาอ้าปาก สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะถ้าคุณมีพลังงานนี้อยู่ มาดูกันค่ะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะขอเสียงนำองค์พ่อศิวะนะคะว้าว เหมือนเดิม พออันนี้เขาเรียกว่าคุณนะรู้คุณค่าของการใช้เงินละ คุณรู้คุณสำนึกรู้คุณกับเงินทุกบาททุกสตางค์ใครเข้ามาชมคลิปนี้ ทุกคน อยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้ใน เขาเรียกว่าสำนึกรู้คุณพลังงานของเงินแล้วคุณรู้คุณค่าของเงิน คุณแบบ กำลัง เรียนรู้ที่จะทำให้พลังงานของตัวเองอ่ะเป็นพลังงานที่เคียงคู่กันกับพลังงานเงินอยู่นะคะ คุณทำอยู่นะคะ คุณเดินอยู่ในเส้นทางนี้อยู่ คุณรู้คุณค่าของเงิน แล้วคุณก็จะสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ว้าว นี่ไง พอคุณรู้คุณค่าของเงิน คุณเขาเรียกว่าบริหารจัดการพลังงานตัวเองให้เคียงข้างกับพลังงานเงินแล้ว จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้คุณแล้วค่ะนะคะ work ปังมากปังสุด โอ้เพียง โอกาสจะเข้ามาหลายช่องทาง โอกาสจะเข้ามาหลายช่องทาง ฉะนั้นนะคะ อย่าปิดกั้นโอกาสตัวเอง อย่าเฉยเมยต่อโอกาสตัวเองนะคะ จักรวาลส่งโอกาสในการที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ แล้วก็ส่งโอกาสมาให้คุณหลายช่องทางนะคะ ฉะนั้นอย่าเมินโอกาสตัวเองนะ บางทีโอกาสมันมากับวิกฤตเล็กๆน้อยๆหรือบางทีโอกาสมันมากับ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมาแบบทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ เอายังไงดีนะ เอาหรือไม่เอาดีนะ มันมาแบบเหมือนที่บอกตะกี้นี่มันมาแบบ มีความกังวลเล็กๆ หรือมันมากับ วิกฤตเล็กๆน้อยๆนะคะ โอกาสมันมาแบบนี้แล้วมาหลากหลายช่องทางทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ โอกาสจะมาแบบนี้นะคะ แต่เป็นโอกาสเงินก้อนใหญ่ที่จักรวาลส่งมาให้นะ เพราะว่าคุณ รู้เขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้พัฒนาจิตตัวเอง ให้มันเป็นพลังงานที่เคียงข้างเงิน รู้ว่าเงินหาง่าย พอคุณรู้ว่าเงินหาง่าย เดี๋ยวเงินจะวิ่งมาหาคุณนะคะ เพียงนั่นไงเห็นไหม เดี๋ยวเงินจะวิ่งมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเงินจะมาค่ะ อาจจะเกิดจากการที่คุณเดินทางนะคะ อาจจะเกิดจากการที่คุณเดินทาง เขาเรียกว่าอะไร หลายคนน่ะทำงานแบบต้องเดินทาง งานที่ต้องเดินทาง งานที่ต้องติดต่อเจรจาค้าขาย หรือการเดินทางของคุณจะเจอโอกาสในการ สร้างคอนเน็กหรือพบเจอมิตรภาพที่นำไปสู่เงิน โอกาสทางการเงินโอ้โห มันทำให้คุณมีความมั่งคั่ง มีเสถียรภาพที่มั่นคงนะคะ หลายคนนะคะ ปีนี้จะได้บ้าน หลายคนยังไม่มีบ้านแล้วอยากสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างที่บอกพลังงานอย่างที่บอกอยากสร้างเนื้อสร้างตัว คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็มีความมั่นคง มีความมั่นคงจักรวาลส่งมาให้แล้วนะคะ ปังมากนะคะ ใครเจอคลิปนี้คือปังมากยินดีด้วยค่ะ ว้าว รวดเร็ว รวดเร็ว มันจะมาแบบรวดเร็วนะคะ มาแบบรวดเร็ว 3 วัน 3 สัปดาห์ วันที่ 3 ไม่เกิน 3 เดือน บางคนภายใน 3 วันด้วยซ้ำบางคนภายใน 3 วันนะคะ โอกาสมาให้คุณ ได้รับเงินก้อนโตนะคะ ที่จะทำให้คุณ มีบ้านที่สมใจ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ขออีกใบ ขออีกใบโหสำเร็จ สำเร็จแน่นอนนะคะ ขออีกใบ ขออีกใบ ก้าวพ้นก้าวข้ามผ่านความ ยากลำบาก หลายๆคนก่อนเจอคลิปนี้โหชีวิตเรียกแบบ เลือดตาแทบกระเด็นนะบางคนอะ ทำไม มันยากเย็นขนาดนี้วะ มันมีคำพูดหนึ่งที่พูดตลอดติดปากเลย เงินมันหายากต้องประหยัด ก่อนหน้านี้นะ มันประมาณชอบพูดคำเนี้ย เงินหายากอะคือต้องประหยัดทำไมเงินมันหายากจังวะทำไมอะไรแบบเนี้ย มันมีคำพูดเนี้ย ก่อนหน้านี้มันมีคำพูดแบบเนี้ยติดปากอยู่ตลอด แต่พอคุณเรียนรู้ว่าเงินหาง่าย พอคุณเปลี่ยนพลังงานและเรียนรู้ว่าเงินมันหาง่าย คุณเอาพลังงานตัวเองให้มันเคียงข้างกับเงินแล้วนะ เดี๋ยวเงินหาง่าย เงินก็หาง่าย เพราะจักรวาลก็ส่งเงินมาให้คุณเลย เนี่ยก่อนหน้านี้คุณเป็นแบบนี้คือเงินหายากจังวะทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะมันหาเงินทำไมมันยากอย่างนี้มันมีคำว่ายากหาเงินยากมันต้องประหยัดมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือคุณมีความขาดแคลนคุณส่งสนามพลังงานความขาดแคลนไปตลอดแต่พอคุณ เรียนรู้และเข้าใจว่าเงินมันหาง่ายพลังงานเงินมันอยู่รอบตัวเราแล้วคุณก็ทำพลังงานของตัวเองให้เคียงคู่กับเงินให้มันเขาเรียกว่าเทียมเท่ากันให้แค่เอื้อมมือไปก็คว้าเงินมาได้แต่ก่อนนั้นคือคุณเหมือนมองเหมือนกับว่าโหเงินมันเอื้อมสูง มันเอายากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุณแบบปรับพลังงานตัวเองให้รู้ว่า เงินหาง่าย เงินหาง่ายแล้วรู้ว่าตัวเองก็คือแม่เหล็กดึงดูดเงินเดี๋ยวเงินขาเข้ามาง่ายมากแล้วก็จักรวาลก็ส่งช่องทางที่จะทำให้คุณได้รับเงินมาง่ายๆหลากหลายช่องทางซึ่งก่อนอันนี้เขาเคยส่งมาแล้วแต่คุณ รู้สึกว่า กังวลใจ เพราะว่าบางทีโอกาสมันมากับวิกฤตไง ทีนี้นะใครเจอคลิปนี้นะบอกเลยว่าคุณอยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้แล้วรู้ว่าเงินหาง่ายเงินหาง่ายได้มาบ่อยพลังงานเงินกับพลังงานคุณเป็นเพื่อนรักกันแล้ว คุณเห็นไหมก่อนหน้านี้หลายๆคนพยายามมาก อย่าพยายามแต่จงเป็นสิ่งนั้นคำ การพยายามมันเป็นพลังงานของการขาดแคลน ไม่ต้องพยายามแต่ให้มัน fulfill เป็น หมายความว่าคุณเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้วคุณเป็นคนมั่งคั่งอยู่แล้วคุณมี energy ของ คนที่ล้นเหลือคนที่เหลือเฟืออยู่แล้วโดยที่คุณยังถึงแม้ขนาดนี้คุณยังไม่มีแต่คุณพลังข้างในลึกๆของคุณจิตของคุณเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้วคุณ fulfill อยู่แล้วแม้ตอนนี้ในกระเป๋าตังค์คุณมี20บาทก็แล้วแต่แต่ความสุขของคุณนะมันฟูไม่มีใครรู้หรอกว่าในกระเป๋าคุณมีเท่าไหร่อ่ะคุณไปเอาพลังงานบวกไปเดินห้างไปดูของสวยของงามไปเสพพลังงานของความ feel ของคนที่มัน chill อ่ะมันเป็นความสุข แล้วก็เปิดรับพลังงานดีๆโอกาสมันจะเข้ามา โอกาสจะเข้ามาค่ะ สิ้นความกังวลสิ้นความสงสัยว่ามันจะได้ยังไงวะบางคนมีความคิดนี้ มันจะจริงเหรอวะมันจะได้ยังไงวะ ต้องสิ้นความสงสัยสิ้นความสงสัยและปลดล็อกพลังงานเหล่านี้คือ เชื่อว่า เราคือคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือและโอกาสอยู่เคียงข้างเราแล้วเรากับเงินเป็นเพื่อนรักกันเราหาเงินง่ายเงินหาง่ายได้มาบ่อยพูดให้มันติดปาก เงินหาง่ายได้มาบ่อยฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่แล้วเงินมันจะหายง่ายแล้วคุณจะตั้งตัวได้จริง เห็นไหมแล้วคุณจะตั้งตัวได้จริงๆคุณจะมีทรัพย์ตั้งตัวได้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ตั้งตัวได้นะคุณจะมั่นคงด้วยเพราะเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้ขออีกใบว้าว แน่นอนค่ะ ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ คุณประสบความสำเร็จ แล้วบางคนก็ ไม่ใช่แค่ได้เงินนะ อาจจะได้พบเจอคนที่มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อ มีความ เขาเรียกว่าโหเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณจะเจอคนที่มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อ มีความอบอุ่นเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังในด้านการเงินอย่างแน่นอนค่ะ ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้ค่ะ น้อมรับพลังงานบวกๆนะคะ โอมพลังจักรวาลค่ะ ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้ค่ะ รักนะคะ